สามีแกทำงานที่นี่หรอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ <laughs> ตอนที่เราเรียนมัธยมด้วยกันน่ะ เธอดูแบบดูจนน่ะ
เผือก
เป็นพนักงานต้อนรับที่นี่หรอ
เปล่า นี่แกจำฉันไม่ได้เหรอ น้ำเพชรไง ที่เคยเรียนด้วยกันม.ปลายอะ
อ๋อ ฉันจำได้แล้วยายน้ำเพชรนี่เอง
จ้ะ บังเอิญมากเลยเนาะที่ได้เจอเพื่อนเก่าที่นี่อ่ะ
<laughs> ใช่ บังเอิญมากเลยเนาะ แต่ไม่น่าเจอกันดีกว่า <laughs> ฉันล้อเล่นนะแก แต่ฉันขอถามอะไรหน่อยดิ สภาพแบบเนี้ย แกทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่หรอ
เปล่า คือฉันมารอสามีน่ะ ว่าแต่แกอะ มีสามีหรือเปล่า
หน้าแบบแกยังมีสามีเลย แล้วหน้าสวยๆแบบฉันอะจะไม่มีได้ไง <laughs> ฉันก็มารอสามีเหมือนกัน เขาอะเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะ พอดีวันนี้เขามาประชุมอะ
เหรอจ๊ะ
จ้า แกไม่เคยได้ยินหรอ ที่เขาพูดกัน มีผัวรวย สบายทั้งชีวิตนะแก
โอ้โห แหวนเพชรเม็ดโตเลยอะ ใส่เพชรเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ยไม่กลัวนิ้วหักเหรอจ๊ะ
ก็กลัวเหมือนกันนะแก แต่เนี่ยเพชรแท้ หนักมากด้วยแก หนักมาก <laughs>
สามีเธอ คงจะหลงรักเบ้าหน้าเธอมากเลยสินะ
แน่นอน เพราะฉันน่ะหน้าตาดีกว่าคนแถวนี้อีก <laughs> แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเขาไม่มีแหวนเพชรมาให้ฉันเนี่ย ฉันไม่แต่งกับเขาหรอกแก <laughs> ฉันอะสวยเลิกได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่เหมือนแก <laughs> ฉันไม่ได้จะว่า ฉันแค่เปรียบเทียบอะ <laughs> และฉันก็เพิ่งแต่งงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอะ
พูดซะยาวเชียว <laughs> ยินดีด้วยนะแก
ขอบใจจ้า เนี่ยฉันรอสามีประชุมเสร็จ เราจะไปสนามบินกัน ฉันมีทริปฮันนีมูนที่มาลดีฟอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ <laughs> มาลดีฟ <laughs> เขาจะตื่นเต้นมากเลยสินะ ไม่เคยไปนี่
และแกเคยไปเหรอ <laughs> ฉันนะจะใส่ชุดว่ายน้ำที่เพิ่งถอยมาใหม่อ่ะใช้บัตรสามีรูดรูดปืดรูดปืดรูดปืด <laughs>
ฉันต้องรู้ไอ้เนี่ย เออ สามีแกใจดีมากเลยเนาะ แกอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้หมดเลยอะ
ธรรมดาก็คนมีสามีรวยอ่ะแกเข้าใจปะ
เข้าใจว่า
<laughs> สงสัยไม่เข้าใจ ว่าแต่สามีแกทำงานที่นี่หรอ
อ๋อใช่
ไม่น่าเชื่อ <laughs> นี่เธอก็ได้สามีรวยเหมือนกันหรอ แต่ตอนที่เราเรียนมัธยมด้วยกันน่ะเธอดูแบบ จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ เธอยังดู ฉันไม่อยากพูดเลยนะ ดูจนน่ะ <laughs> แล้วเธอไปเจอสามีได้ยังไงอ่ะหรือว่าเธอไปทำงานแม่บ้านให้เขา
ไม่ใช่ คือสามีฉันน่ะเขาเป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ เพิ่งทำได้อาทิตย์เดียวเอง
อ๋อ แล้วเขาซื้อแหวนเพชรเหมือนที่สามีฉันซื้อให้ไหมอะ
เราไม่มีเงินซื้อแหวนเพชรหรือว่าจัดงานแต่งหรอก ก็แค่ ผูกข้อไม้ข้อมือกันน่ะ
น่าสงสาร ฉันขอโทษนะที่ถามแบบนั้นน่ะเพราะฉันไม่รู้ว่าเธอยัง <laughs> ไม่อยากพูดเลยนะ ยังจนน่ะ <laughs>
<laughs> คือถ้าจะพูดขนาดนั้นแล้วก็ ไม่ต้องขอโทษหรอก แต่ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าสำหรับฉันน่ะ แค่เนี้ยก็พิเศษมากๆแล้วแหละ
อ๋อ ตอบนางเอกเวอร์
เผือก เอ้ยคือแกก็รู้เรื่องฉันเยอะแล้วว่าฉันอยากรู้เรื่องแกบ้าง ตอนเนี้ยทำงานอะไรหรอ
ฮะ
ฉันถามว่าทำงานอะไรหรอ
<laughs> สวยๆแบบฉันน่ะไม่เป็นดาราก็ต้องเป็นนางแบบสิ จะบอกอะไรให้นะ เราไม่จำเป็นต้องทำงานหรอกเธอ เราก็แค่แต่งงานกับเจ้าของบริษัทอะ
หมายความว่า แกให้สามีแกเลี้ยงหรอ
ใช่สามีฉันก็ไปทำงานส่วนฉันก็ไปช้อปปิ้งคิดอะไรเยอะอ่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วตอนนี้เธอทำงานอะไรอ่ะไม่เห็นตอบเลย
ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟ
<laughs> ฉันว่าแล้ว
<laughs> แกขำอะไรหรอ ฉันน่ะรักงานฉันมากเลยนะ เจ้านายก็ใจดี ตอนเย็นก็ให้ข้าวกลับไปกินกับสามีที่บ้านอีก
ดูจนเนาะ น่าสงสารอะ
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็คงไม่ได้ทำงานแล้วแหละ เพราะว่าฉันกับสามีอะวางแผนจะมีเบบีด้วยกัน
อ๋อ ยินดีด้วยนะ
ขอบใจนะ จริงใจมากเลย
แล้วตอนนี้เธอมีเงินเลี้ยงลูกหรือยังอะ เคยได้ยินปะ มีลูกเมื่อพร้อมอะ
เดี๋ยวสามีฉันก็คงต้องทำงานเพิ่มแหละ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเขาอะเป็นคนรักครอบครัว มากน่ะ
อ๋อ ดีจังเลยนะ
ว่าแต่ แกวางแผนจะมีลูกตอนไหนหรอ
อ๋อ เรื่องลูกอะเหรอ สามีฉันไม่อยากมีอะ เขาบอกว่าเขามีลูกน้องเยอะแล้วอะ
จริงเหรอ แต่ฉันได้ข่าวมาว่าแกมีลูกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อุ๊ย โทษที
ไม่เป็นไร ดีจะตาย ฉันว่าไม่มีก็ดีนะ มีลูกเดี๋ยวหุ่นก็พัง ลำบากเลี้ยงอีก ใครจะไปอยากมี
น้ำเพชร
อ้าวที่รัก
ขอโทษนะครับที่ให้รอนาน มันพอจะมีอะไรบ้างนะ ที่จะสามารถไถ่โทษความผิดของผมได้
ได้อยู่แล้วค่ะ แค่ฉันเห็นหน้าคุณ โลกก็สดใสแล้ว
อ้าว คุณเฟอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่คุณรู้จักชื่อฉันได้ไงคะ
สามีคุณเขาฝากผมมาบอกว่า เขายังติดประชุมอยู่เลย น่าจะอีกนาน ทริปที่ไปมาลดีฟก็น่าจะต้อง cancel ไปก่อน แต่เพื่อเป็นการขอโทษ เขาบอกให้คุณเอาการ์ดไปรูดซื้อของได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็ คุณกินข้าวเย็นได้เลย กินเสร็จแล้วก็เข้านอนไม่ต้องรอ
อ๋อค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเอาข่าวไม่ดีมาบอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อ๋อ มีสามีรวย แต่ไม่มีเวลาให้ มันเป็นแบบนี้นี่เองอะ อุ๊ย ขอโทษนะเฟอร์ ฉัน คิดดังไปหน่อยอะ เสียใจด้วยนะ
ที่รัก กลับกันหรือยัง
ได้ค่ะ วันนี้ฉันมีกับข้าวของโปรดมาให้คุณด้วย
คุณนี่ขยันทำตัวน่ารักจังเลยนะ ไอ้เต้า กลับบ้านกันครับ